เดี๋ยว มานี่
พ่อแม่หนูเสียแล้วหนูอยู่กับน้องสองคนพี่ปล่อยหนูไปเถอะนะหนูไม่ตั้งใจขโมย ย่าคะรอพี่อยู่ที่นี่นะ
เดี๋ยว มานี่ ซ่อนอะไรในกระเป๋ามาดูซิ ฉันถามว่าซ่อนอะไรไว้ เป็นเด็กเป็นเล็กหัดขโมยของแล้วเหรอเนี่ยฮะ พ่อแม่อยู่ไหนไปเรียกพ่อแม่มา ฉันถามว่าพ่อแม่อยู่ไหน
พ่อแม่หนูหนูไม่มีพ่อแม่ค่ะ
จะเป็นไปได้ยังไงเด็กขนาดนี้ไม่มีพ่อแม่
พ่อแม่หนูเสียแล้วหนูอยู่กับน้องสองคนพี่ปล่อยหนูไปเถอะนะหนูไม่ตั้งใจขโมย น้องหนูหิวหนูต้องหาของกินให้น้องค่ะ
ใครสอนให้แกพูดโกหกฮะ ฉันไม่เชื่อแกหรอก
คุณคะ ของของน้องเขาอ่ะดิฉันหัวใจรวมนะคะ เท่าไหร่คะ
เก้าสิบค่ะ วันนี้แกโชคดีนะมีคนมาช่วยแกไว้เนี่ย อย่าไปทำแบบนี้ที่ไหนอีกนะ
ไม่ต้องทองค่ะ ไปเถอะลูก
ย่าค่ะหนูมีของกินได้แล้ว
หน้าตาน่ารักขนาดเนี้ย จะเป็นขโมยได้ยังไงล่ะ พี่เขาต้องเข้าใจผิดแน่ๆเลยใช่ไหม ต่อไปอ่ะ ถ้าหนูหิวแล้วหนูไม่มีเงิน หนูลองไปเก็บขวดขาย แบบเนี้ยจะได้ไม่มีใครว่าเราได้ไง แล้วเนี่ยหนูเป็นพี่สาวคนโตเลยลูก หนูเก่งมากเลยนะ ตัวเล็กแค่เนี้ยต้องแบกหน้าที่ดูแลน้องแล้วเหรอ อันนี้เป็นนามบัตรของป้านะ ถ้าหนูมีอะไรที่อยากให้ป้าช่วยเหลือ หนูโทรหาป้าได้ตลอดเวลา หนูจำคำสอนของป้าไว้นะลูก ไม่ว่าหนูจะยากดีมีจนยังไง หนูต้องมีศักดิ์ศรี ทำอะไรอะหนูต้องมีสตินะลูก อันนี้เป็นเงินที่ป้าให้หนูไว้ ไว้เป็นทุนการศึกษาให้หนูแล้วก็ให้น้องสาวนะลูก อ่ะ หนูเก็บไว้
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะลูก อ่ะ อันนี้เป็นของที่ป้าซื้อมา หนูเอาไว้ใช้นะลูก งั้นเดี๋ยวป้ามีธุระป้าไปก่อนนะ หนูดูแลน้องดีๆล่ะ มีอะไรอะโทรมาหาป้านะ หนูจำไว้นะลูก สักวันหนึ่งจะเป็นวันของหนู สู้ๆนะ